เอายาย
เอ้ามาแล้ว
ครับมาแล้ว
คนน้องมาทุกคนนะเอ้า องครักษ์ไม่มาเลยเหรอ
ไม่มาไม่มาเขาไม่ว่างเขาไม่ว่างมากัน
มาสองคนเหรอ แม่เป็นไงบ้างแม่ชอบป่ะ
เออ
คน
เดี๋ยวให้แม่ขึ้นไปพักก่อนตอนนี้แม่
แม่กับน้องชายกลับมาทุกคน
แม่ไป
นี่ทุกคน
ขึ้นไปพักบนบ้านก่อน
แม่ดูเพลียๆนะเดินทางข้ามไปอันนี้แน่เลย
ใช่
ทะลุไปที่เราก็จะเพลียๆไม่ค่อยชินเท่าไหร่
เดี๋ยวพาแม่ขึ้นไปก่อนเออใช่
แต่แม่ไปพักก่อนเหรอ จะเดี๋ยวเก็บไปนั่งคุยนี้ต่อนะ
โอเค
คนจะให้แม่ผมไปนอนพักก่อนนะแล้วก็จะให้ น้องผม อ่าชวนแม่ถามแม่ครั้งให้แม่นอนพักก่อนเพราะว่าน้องบอกว่าแม่มีอาการเพลียๆเหมือนจะ อ่ายังไงไม่ชินกับการเดินทางข้ามมิติแบบนี้ทุกคน เดี๋ยวรอน้องมาปุ๊บจะนั่งคุยอีกทีทุกคนนะอยากรู้ว่า แม่เข้าไปนู่นเป็นไงบ้างแล้วก็น้องชายผมได้ให้แม่เจออะไรบ้างทุกคนนะ
เป็นห่วงด้วย
ไปมาสองวันใช่ไหม
ใช่เป็นเวลาสองวัน
<coughs>
เขาก็บอกว่าถ้า
แล้ว
ขอมีเวลาว่างอีกแม่จะขอเข้าไป เที่ยวข้างในนั้นอีก
อืมทุกคนจริงๆผมอยากจะให้แม่ผมมานั่งคุยก่อนแต่ว่า
แม่คงจะเหนื่อยเพลีย
ดูจาก อ่าอ่า สวัสดีครับทุกคน ก็กราบสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยอยู่กับผมนะฮะทุกคนนะแฝดใหญ่ครับผม ตอนนี้ผมก็นั่งรอ วันนี้น้องชายบอกว่าเป็นวันที่ จะพา อะไรนะ เอ่อแม่ กลับมาจากเมืองลับแลก็คือไป สองวันได้ทุกคนนะประมาณสองวัน ซึ่งก่อนหน้านี้อ่าแฝดเล็ก <coughs> ก็ได้ถ่ายคลิปแล้วก็ได้ลงคลิปไปละพี่ๆ แม่ได้ไปเมืองลับแลกับน้องชายแล้วก็ผู้นำเมืองลับแลมารับตัวถึงบ้านนะ ซึ่งแม่เองก็ดีใจแต่ว่าอย่างที่บอกฮะ แม่ก็ยังมีอาการแบบว่าโรคคนแก่พี่เหมือนเป็นเอ่อเขาเรียกว่าไงนะ ไวทองหรือเปล่าอันนี้ผมไม่อันนี้นะผมแค่ดูจากอาการแม่แล้วก็ดูจากข้อมูล Google พี่มันก็รู้สึกว่า อาการแม่ตรงกับ แบบนั้นนะ แม่ไม่ค่อยดีขึ้นแต่ว่าก็ยังพอพูดได้ได้ปกติแล้วก็ จะเป็นบางช่วงเวลาเฉยๆนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะนั่งรอแล้วก็จะถ่ายบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวไปนั่งรอตรงสวนหลังบ้านแล้วก็นั่งคุยเรื่อยๆทุกคนนะจุดที่เขานั่งคุยกับแม่ครั้งก่อนตรงใต้ต้นมะม่วงหลังบ้านก็ฝาก พี เอฟ ซี นะครับผมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็วันนี้ผมมาถ่ายจนกว่าจะเจอแม่กับน้องชายกลับมานะทุกคนนะก็ฝากพี่ทุกคนนะครับผมอ่า เป็นกำลังใจช่องน้องชายผมด้วยทุกคนนะชายกิจเมืองลับแลซึ่งน้องเองก็มีความตั้งใจในการได้พาแม่ไปเยี่ยมไปเยือนหมู่บ้านลับแลซึ่งเป็นครั้งแรกของแม่ผมด้วยแล้วก็ อย่างที่บอกฮะ จะรอดูว่า แม่ผมจะเป็นไงบ้างหลังจากที่กลับมาจากเมืองลับแลจะโอเคไหมจะชอบไหมหรือว่ายังไง ก็ฝาก พี เอฟ ซี เป็นกำลังใจนะครับผม รอติดตามชมไลค์แชร์ให้เรียบร้อยนะทุกคนนะไป เนี่ยทุกคนผมก็นั่งรอที่นี่ทุกคนนะเป็นจุดที่ อ่า ท่านผู้นำเมืองลับแลนั่งตรงนี้ในการมารับแม่ผมนั่งคุยกับแม่ แม่ผมที่นี่นะทุกคนนะ อากาศดีมากคนบ้านผมนะอันนี้ไม่ได้อวยหรือว่าไม่ได้คิดว่าเข้าข้าง บ้านตัวเองนะแต่รู้สึกว่าอากาศมันดีแล้วก็ ร่มรื่นมากช่วงเนี้ย มีฝนตกในบางวัน แต่ว่าถ้าบางวันถ้าแดดจ้าๆหน่อยก็จะอบอ้าวนะทุกคนนะ ฝนตกปุ๊บเช้ามาก็สดชื่นนี่พี่นี่เพิ่งจะเก้าโมงนะ <coughs> ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาตอนไหนไงผมอยากจะตั้งกล้องไว้เพื่อ อ่าเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ เอฟ ซี ได้เห็น ทุกช่วงเวลานะ <coughs> อากาศดีมากพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวรอดูนะถ้าแม่ผมกลับมาจะเป็นไงจะมีอาการแบบไหนจะตื่นเต้นไหม นะทุกคนนะ ทุกคนครับ เสียดายมากๆนะ ถ้าพวกมะม่วงมันเป็นลูกดกใหญ่ๆ แล้วก็มีแก้วมังกรพร้อมอยากให้แบบบรรยากาศว่านั่งตรงนี้แล้วก็นั่งกินมะม่วงนั่งกินแก้วมังกรกับท่านผู้นำเมืองลับแลตรงนี้นะ มันจะโคตรฟินเลยทุกคน คือกินสดๆจากต้นเลยทีนี้มันไม่มีนะคนมันยังไม่ขึ้นนะ เสียดายมากเลย <coughs> ก็ไม่รู้ว่าน้องชายจะออกมาตอนไหนยังไงแต่ผมขอนั่งรอ จนกว่าจะมาแล้วกันนะทุกคนนะ ก็ พี่ เอฟ ซี ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับผม ดูไปก่อนนะ ผมบอกไม่ถูกว่าจะออกมาตอนไหนยังไง แต่ว่าเป็นวันนี้แน่ๆ ก็คิดว่าคงไม่เป็น คงจะไม่สายกันไปนะทุกคนนะ น่าจะเป็นช่วงแบบนี้แหละ ช่วงเช้าเช้า เช้าแก่ๆหน่อยนี่ท่านบอกว่าเป็นยาพี่ วันก่อนท่านมานั่งอย่างเงี้ยขอดู เป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งนะเสียดายมากเลยทุกคน ลำไยกำลังออกดอกนะ แต่ว่า คงรอพักใหญ่ๆเลยอะ อีก อีกนานกว่าจะได้กินลูกมัน ถ้าลูกมันมีผมจะให้ผู้นำเมืองลับแลกลับไปที่เมือง เมือง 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 อ่า ลับแลด้วย ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ากลับมาครั้งนี้น้องจะมากับใครบ้าง หรือว่าจะกลับมาแค่แม่กับแม่สองคนหรือเปล่า หรือจะกลับมากับผู้นำเมืองลับแลหรือองครักษ์คนไหนหรือเปล่า <coughs> บางทีผู้นำเมืองลับแลเขาก็ไม่ได้ว่าง อ่า มาตลอดนะทุกคน เขาก็มีกิจธุระของเขาพี่ ซึ่งเราอาจจะไม่รู้เพราะว่าเป็นเรื่องของคนในผู้นำมานะทุกคนนะ ก็มีอะไรมากมายที่ต้องทำตอนนี้ก็ทำได้อย่างเดียวคือรอทุกคนนะ เสียงนกร้องเพราะมากพี่ นี่ทุกคนเจอปะลำไยกำลังออกดอกนะ <coughs> ซึ่งถ้ามันมีลูกอะจะดีมากผมได้เด็ดต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าองค์ ผู้นำเมืองลับแลให้เขาได้กิน แต่มันยังไม่มีพี่ มันยังไม่โต ก็คงรอต่อไปนะพี่ เอฟ ซี นะ ทุเรียน ก็กำลัง โตไม่รู้จะร้อนหรือเปล่านะเพราะว่าบ้านผมปลูกทุเรียนไม่ค่อยสวยนะทุกคนนะ อยู่ที่ ดินด้วยทุกคนสภาพของดินว่าเป็นยังไงด้วย <coughs> อยู่ที่ดินนะ อยู่ที่ดินตรงไหนที่มันปลูกได้หรือเปล่าทุกคน ดินบางที่ปลูกได้ไม่ได้บ้างก็มีนะทุกคนนะ อืมมะนาวนี่ก็ดกนะดูนะทุกคน ทุกคนเจอปะ ดกมากมะนาวที่บ้านเนี่ยแต่ว่าน้ำมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <coughs> แก้วมังกรก็ เสียดาย ยังไม่ใช่ช่วงฤดูที่มันจะขึ้นนะ อาจจะมีเสียงพวกมอเตอร์ไซค์รบกวนบ้างก็ขออภัยพี่นะเพราะบ้านผมก็อยู่ ติดกับถนนเหมือนกันนะทุกคนนะก็มีชาวบ้านขับสัญจรขึ้นลงบ้างอะไรบ้างทุกคน ถ้าไงผมขอนั่งรอต่อแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะอัปเดตเป็นช่วงๆให้ พี เอฟ ซี ได้ทราบแล้วกันพอดีผมก็เกรงใจนะ ถ้าเรา ยังไงนะมัวถ่ายแบบนั่งเฉยๆไม่มีอะไรทำมันก็น่าเบื่อนะพี่ผมเข้าใจนะ แต่ผมอยากจะอยากให้เจอช่วงเวลาที่ <coughs> น้องชายมาพร้อมหน้าพร้อมตากับแม่ผม มากับคนลับแลเงี้ยโผล่มาพร้อมกันแล้วอยากให้พี่ เอฟ ซี ได้เห็นไงพี่นี่คือความยังไงความต้องการผมที่ผมอยากให้เป็นอย่างนั้นให้พี่ เอฟ ซี ได้เห็นแบบนั้น ตั้งใจอยากให้เห็นอย่างนั้นเพราะบางทีอยู่ๆก็โผล่มาเลยเดี๋ยวพี่ เอฟ ซี ก็จะไม่เชื่อ แต่ถ้าเรามีที่มาที่ไปเอออยู่ๆโผล่มาข้างหลังผมรู้โผล่มาไงเราได้รู้ไง นะ มันจะแบบว่าเหมือนถ่ายทอดสดไปในตัวเลยทุกคน ให้พี่ได้เห็นไปพร้อมผมเลยพี่
เอายาย
เอ้ามาแล้ว
ครับมาแล้ว
คนน้องมาทุกคนนะเอ้า องครักษ์ไม่มาเลยเหรอ
ไม่มาไม่มาเขาไม่ว่างเขาไม่ว่างมากัน
มาสองคนเหรอ แม่เป็นไงบ้างแม่ชอบป่ะ
อืม
คน
เดี๋ยวให้แม่ขึ้นไปพักก่อนตอนนี้แม่
แม่กับน้องชายกลับมาทุกคน
ไปไป
นี่ทุกคน
ขึ้นไปพักบนบ้านก่อน
แม่ดูเพลียๆนะเดินทางข้ามไปอันนี้แน่เลย
ใช่
ถ้ารู้ไปที่เราก็จะเพลียๆไม่ค่อยชินเท่าไหร่
เดี๋ยวพาแม่ขึ้นไปก่อนเออใช่
แต่แม่ไปพักก่อนเหรอ จะเดี๋ยวเก็บไปนั่งคุยนี้ต่อนะ
โอเค
คนจะให้แม่ผมไปนอนพักก่อนนะแล้วก็จะให้ น้องผม อ่าชวนแม่ถามแม่ครั้งให้แม่นอนพักก่อนเพราะว่าน้องบอกว่าแม่มีอาการเพลียๆเหมือนจะ อ่าเนี่ยไม่ชินกับการเดินทางข้ามมิติแบบนี้ทุกคน เดี๋ยวรอน้องมาปุ๊บจะนั่งคุยอีกทีทุกคนนะอยากรู้ว่า แม่เข้าไปนู่นเป็นไงบ้างแล้วก็น้องชายผมได้ให้แม่เจออะไรบ้างทุกคนนะ มาเก็ต <coughs> แม่เป็นไงบ้างวะ
ก็แม่ก็ชอบนะได้เจอที่นู่นอะไรใหม่ๆที่มันแตกต่างไปจากเมือง
เอาเหรอมานั่งคุยกัน นั่งคุย พี เอฟ ซี รู้นะว่าแม่เป็นไงบ้างอ่ะอธิบาย พี เอฟ ซี ฟังหน่อย เป็นไง
เขาก็
แม่มีความตื่นเต้นไหม
เขาก็ดีใจนะเขาบอกก็บอกว่าถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้เขาก็คงอยากจะอยู่ที่นั่นต่อเพราะว่า
อืมก็อยากจะ
ที่นี่ก็ทิ้งไม่ได้อะที่บ้านที่ไร่อะ
พ่อก็รออยู่ใช่ไหม
ใช่พ่อก็เป็นห่วงด้วย
ไปมาสองวันใช่ไหม
ใช่เป็นเวลาสองวัน
<coughs> อืม
เขาก็บอกว่าถ้า
แล้ว
เขามีเวลาว่างอีกแม่จะขอเข้าไป เที่ยวข้างในนั้นอีก
อืมทุกคนจริงๆผมอยากจะให้แม่ผมมานั่งคุยก่อนแต่ว่า
แม่คงจะเหนื่อยเพลีย
ดูจาก อ่าอ่าหน้าแม่เมื่อกี้เหมือนน่าจะเหนื่อยนะเพราะว่า
มันยังไม่ชินไง ยังไม่ชิน
ไม่ชินเออมันวืบไปวืบมาอย่างงี้นะ
ใช่
มันค่อนข้างจะคลื่นไส้แล้วก็จะอาจจะมึนๆหัวเงี้ย ก็ให้แม่พักก่อนแล้วกันเดี๋ยวให้แม่พักเสร็จปุ๊บเดี๋ยวให้น้องไป ถามแม่อีกครั้งหนึ่งว่าเป็นไงบ้างยังไงแล้วองค์ราชาไม่มาด้วยเหรอองค์รักไม่มาเลยเหรอ
โอ้ติดงานติดธุระใช่ติดงานยุ่งมาก
เขายุ่งเหรอ อ๋อติดติดงานกัน อืม เออเออเออดีละ
เดี๋ยวก็บอกเขาบอกบอกกับผู้ ผู้นำเมืองลับแลบอกว่าเดี๋ยวจะขอให้แม่กลับมาแล้วนะเพราะว่าพ่อก็คงน่าจะเป็นห่วงแล้วแหละ
อืม
ออกไปสองวัน
แต่แม่ก็ชอบไม่ใช่เหรอ
ชอบชอบ
เออแม่ชอบก็ดีละถ้ามีโอกาสอยากพาพ่อไปด้วยแล้วกันแต่ว่าพ่อไม่ค่อยไปไหนพ่อส่วนมากอยู่แต่บ้านนะ
ใช่ แต่เราต้อง ยุให้เขาโน้มน้าวให้เขาอยากไปให้ได้
อืมใช่ เนาะเรื่อง
เขาบอกไปบอกเขาว่าไปบอกพ่อว่านะว่าแม่ไปมาแล้วแม่ก็รู้สึกว่าดีนะก็อยากจะ ชวนพ่อไปดูบ้าง
มันแบบเป็นวิธีแบบคนแบบโบราณทำกันใช่ป่ะ
ใช่โบราณมาก
แม่ชอบอย่างเงี้ย
อืม
ธรรมชาติที่สุดนะ
ก็เจอเขาก็
แต่แม่ไม่กินเนื้อค่ะมีกินกินพวกผักแม่ก็ชอบแบบแม่พวกผักอ่ะ
น้ำพริกพวกผัก
อืมใช่ ทุกคนครับก็ถือว่าสิ่งที่ดีนะแม่กลับมาอย่างปลอดภัยแล้วก็ เดี๋ยว รอแม่พักผ่อนเสร็จก่อน ผมจะสัมภาษณ์แม่นะ ว่าเป็นไงบ้างไปพักนู่นไปพักนี่ดูก่อนอาจจะไม่ใช่คลิปนี้เป็นคลิปหน้าเพราะว่าคลิปนี้กลัวแม่จะพักผ่อนเขาอยากให้แม่พักผ่อนก่อนละกัน
ใช่ให้แม่พักผ่อนดีกว่า
นี่ก็ได้ฟังจากปากน้องน้องก็รวมๆแม่ก็ชอบแล้วก็น้องเองก็มีความสุขที่ได้เห็นแม่ชอบที่ที่ที่พาไปเงี้ย
ใช่
พอพ่อแม่ผมเนี้ยไม่ค่อยออกไปไหนนะแทบไม่ไปไหนเลยแต่ละปีอ่ะ
นั่น ไม่ไปไหนเลย
แกชอบเมารถไงแกไม่อยากนั่งรถเออ น้องมีโอกาสน้องก็เลยพาไปเมืองลับแลแล้วก็ น้องใช้แหวนที่คู่กายน้องยอทุกคนเนี่ยแหวนเนี่ย
แต่
มันทำให้น้องเขาออกเมืองลับแลได้ ง่ายแล้วก็ ว่องว่องไวกว่า โอเคทุกคนเดี๋ยวผม ก็จะ นั่งพักแล้วก็ จะนั่งคุยกับน้องไปก่อนเรื่องของเมืองลับแลแล้วก็เอ่อผมคิดว่า ถ้าน้องเข้าไปอีกผมจะฝากของไปให้ท่านผู้นำ
แต่ของที่เราเตรียมไปพวกขนมอะไรพวกเนี้ยก็แม่ก็ไปแบ่งให้กับคนที่นั่นกินด้วยเขา
ใช่เหรอ
รู้สึกว่าเออมันแปลกดีมันอร่อยดีนะ
อืมเขาก็งงยังไม่เคยเจอมาก่อนดิ
ขนมที่ในเมือง ใช่
เสียดายมากเลยเนี่ยถ้าพวกแก้วมังกรมันโตนะตัวมงกินนั้นเนี่ยจะให้นั่งกินตรงนี้สดๆเลยแต่ว่ามันยังไม่โตไง
เดี๋ยว ที่ไร่พ่ออะละมุดมันขึ้นแล้วนะ
ละมุด
ละมุดเดี๋ยวจะลองให้คนลับแลเอาไปฝากคนลับแลดู
เฮ้ยเนี่ยกิน หา อะไรว่าไง
เมล็ดมันเหรอ
พันธุ์มันไปปลูกดิ ปลูกที่นั่นเลยจะได้มีกินแบบถาวรไง ใช่ป่ะ
อืม
มีเม็ดปลูกมะม่วงก็มีแล้วข้างในมะม่วงมีแล้วก็มังกรมีแล้ว
ใช่อืม
ลำไยลำไยขึ้นก่อนเดี๋ยวให้เขาเม็ดปลูกเหมือนกัน
ไม่ได้
เนี่ยตอกเพียบเลย รอแค่วัน
เงาะเงาะพวกเนี้ยแต่ช่วงเนี้ยผลไม้ขึ้นหลายอย่างเลยนะที่ไร่อะ
อืม
เงาะมะปราง ละมุด อะไรพวกเนี้ย
เป็นหน้าผลไม้นะ
ใช่
เดี๋ยวถ้าเราเยอะมากๆเราก็แบ่งเขาให้เขา กินก็ไปให้เขาในเมืองลับแลนะบางทีเดี๋ยวกูเล็กไปด้วยก็ได้
โอเค แต่เสียดายที่ไร่ต้นทุเรียนดอกมันไม่ออก
ช่วยยกไป
ต้นมันยังไม่โตพอ
ใช่ที่บ้านนี่โตยากมากนะทุเรียนก็อยู่ที่บางอยู่ที่บางพื้นที่ทุกคนนะปลูกขึ้นบางพื้นที่ปลูกไม่ขึ้นอย่างที่ผมบอกไปนะบางที่ปลูกดีดีงามงามแต่บางที่ไม่มีเลยนะ
แต่ที่ไร่พวกผมของพ่อผมนะ คือปลอดสารพิษทุกอย่างเลยนะ ธรรมชาติล้วน
อืม ใช่
ๆ ไม่มีพวกสารพิษอะไร พวกสารเคมีนี่ไม่มีเลย เราปลูกแบบธรรมชาติกันนะ
อืมเอางี้เดี๋ยวถ้าเราถึงเวลาเก็บเกี่ยวเราจะเก็บเกี่ยวให้คนลับแลด้วย
เดี๋ยวช่วงถ้ามีช่วง <coughs> เงาะที่มันแบบสุกเต็มที่แล้วเราจะถ่ายให้ดูเลยนะ
ใช่เพราะตอนนี้เพราะในไร่ผมมีง้อสองสามต้นมั้งแต่ว่าขึ้นไม่รู้จะขึ้นติดแค่ไหนเพราะว่ามีฝนฟ้าพายุมาเงี้ยเอาทำให้ร่วงได้ไงอืมโอเคเดี๋ยวผมกับน้องก็ไม่มีอะไรมากละเดี๋ยวไปดูแม่ก่อนแม่เป็นไงบ้างแล้วก็ฝาก
เด็ดมาแบบ ใช่
พี เอฟ ซี นะครับผมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์น้องชายผมทีชายกิจเมืองลับแลแล้วก็พี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะก็วันนี้แม่กลับมาแล้วสบายใจแล้วแล้วก็เดี๋ยวแม่เองบอกว่าจะลองมาชวนพ่อนะไม่รู้ว่าวันหนึ่งพ่อจะใจอ่อนไปกับเราเพราะพ่อผมไม่อยากไปไหนเลยอยากอยู่แต่บ้านทำแต่ไร่ของแกนะทุกคนเพราะแกมีความเป็นห่วงแบบพื้นที่ไร่แกที่บ้านเงี้ยซึ่งอย่างที่บอกฮะถ้าเราไม่มีใครดูแลมันก็จะตายนะทุกคนนะพวกพืชผักที่ปลูกไว้สมุนไพรที่ปลูกไว้อ่ะผมเองก็ไม่ใช่ว่าจะมีเวลาไปดูให้พ่อตลอดแต่ว่าก็ถ้าพ่อไปเมืองลับแลผมเองกับเล็กก็ต้องไปช่วยกันดูแลที่นั่นแทนนะเพื่อให้พ่อแม่ไปอย่างสบายใจแบบว่าไปไปเที่ยว
ไม่ต้องเป็นห่วง
<coughs> ไม่ต้องเป็นห่วงแบบเออจะสมุนไพรจะตายนะหรือว่ามีพืชผักตายไม่ต้องกลัวเพราะว่าผมเล็กจะคอยดูแลตอนนี้ก็กำลังเพาะพริกปลูกพริกอยู่หลังบ้านเนี่ยถ้ามันโตขึ้นแล้วผลผลิตมันเยอะเราก็จะแบ่งไปให้คนลับแลเหมือนกันนะก็เหมือนเราเป็นจุดหนึ่งที่จะแบ่งพวกอ่าอะไรวะของบริโภคให้เขาอะไอ้พวกพืชผักสวนครัวเงี้ยให้เขาได้ใช้เพราะว่าพวกเขากินแต่พวกผักใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่
ไม่กินเนื้อสัตว์เงี้ยเราควรจะมีของมีให้เขาทุกคนจะวันนี้พริกกำลังโตเลยพี่จะวะหลายต้นเลยนะนี่ด้วยแล้วก็นี่ด้วยนะต้นพริกอีกเยอะแยะที่ปลูกไว้ทุกคนเนี่ยนู่นก็มีนะเยอะแยะเลยนะก็รอวันที่ต้องเก็บเกี่ยวอยู่เลยทุกคนโอเค <coughs> ปิดคลิปก่อนทุกคนขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็รอติดตามเราไปเรื่อยขอบคุณทุกคนที่ support แล้วก็เป็นกำลังใจช่องพี่แฟร์ช่องน้องกิจชายลับแลนะ
ขึ้นไป ดูแม่ก่อน
ไปทุกคน
ไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย